สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการ เซ็นทรัลเฮ้าส์ สี่ เฟส สอง นะครับ วันนี้เรามาเราจะมาอัปเดตนะครับหน้างาน บ้านเซ็นทรัลเฮ้าส์หรือว่า ซี ที เอช ห้าหกเจ็ดทับสิบห้า นะครับ หลังนี้ บ้าน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อย แล้วก็ ทำความสะอาดบริเวณรอบบ้านนะครับ วันนี้เรามารีวิวคร่าวๆนะครับ บริเวณภายนอกบ้าน แล้วก็พื้นที่โรงจอดรถ พื้นที่ต่อเติมหลังบ้าน หน้าบ้าน แล้วก็บริเวณด้านข้างนะครับ บริเวณรอบบ้านภายนอกนะฮะ แล้วก็ภายในนิดหน่อยนะครับ บ้านหลังนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาด ในวันหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม บรรยากาศภายนอกนะครับ ว่าหลังจากที่ปูกระเบื้องแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ รีวิวก่อนทำความสะอาด บ้านเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ นี่ครับ ไปดูกันเลยนะครับ หลังนี้ถ่ายในมุมกว้างนะครับ เพราะว่าตัวบ้านหลังนี้หน้ากว้าง หน้ากว้างมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ต้อง เอ่อ ทำกล้องในแนวนอนนะครับ ถึงจะมองเห็น ภาพรวมทั้งหมดของตัวบ้านนะครับ นี่นะครับ นะครับ หลังนี้ ซี ที เอช ห้าหกเจ็ดทับสิบห้า นะครับ ยังเปิดให้จับจองอยู่นะครับ เพราะว่า หลังนี้ลูกค้า ยื่นกู้ยอดไม่ได้เต็มนะครับ วิวบ้านหน้ากว้างมากเลยนะครับ หลังนี้ ซี ที เอช ห้าหกเจ็ดทับสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินไปดูข้างในกันนะครับ ว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังนี้นะครับ ก็จะมีประตูอยู่สองด้านนะครับ ทางเข้านะครับ นี่ครับ เป็นประตูขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีประตูขนาดใหญ่นะครับ ไว้สำหรับ ทางเข้าออกของรถนะครับ แล้วก็มีพื้นที่บริเวณข้างบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เปิดกรนะครับ ได้สองทางครับ ประตูทางเข้านี่ฮะ นี่ครับ เข้ามาก็จะเจอบริเวณนี่นะครับ หน้าบ้านกว้างๆเลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่บริเวณข้างบ้านหน้าบ้านนะครับ พื้นที่นี้นะครับ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหน้ากว้างขนาดใหญ่มากนะครับ หลังนี้ จะประกอบไปด้วยนะครับ สองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงนะครับ เป็นสองห้องโถงนะครับ สองห้องโถง แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นนะครับ นี่ครับ พื้นที่บริเวณด้านหน้ากว้างๆเลยนะครับ หลังนี้ พอเดินเข้าไปนี่นะครับ ก็จะมีพื้นที่โรงจอดรถอย่างกว้างแล้วนะครับ เดี๋ยวดูบริเวณรอบบ้านก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูภายในบ้านนะครับนี่ครับ หลังคาก็นี่นะครับ กุแผ่น พี ยู โฟมอย่างดีนะครับ บ้านหลังนี้เพิ่งปูกระเบื้องเสร็จนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาทำความสะอาดบริเวณ ภายนอกบ้านนะครับ ครับ หลังนี้เป็นไฮไลท์ที่เด็ดเลยนะครับ หลังนี้ หลังใหญ่ๆกว้างๆนะครับ ตรงเข้ามาก็นี่นะครับ เข้า มาจอดรถภายในบ้านสะดวกสบายเลยนะครับครับ ข้างในก็มีพื้นที่ห้องครัวด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็มีนี่ครับ ไว้สำหรับเพื่อนๆอยากจะทำเคาน์เตอร์บริเวณหลังบ้าน หรือว่าจะวางตำแหน่ง เครื่องซักผ้านะครับอย่างนี้ ตัวนี้ก็เผื่อเพื่อนๆทำเคาน์เตอร์หลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็มีนี่นะครับ มี หลังคาคลุมไม่หมดแล้วก็แล้วก็ไฮไลท์ทีเด็ดอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับอยู่บริเวณด้านข้างบ้านนะครับ หลังนี้ ออกแบบมาเป็นทีเด็ดเลยนะครับนี่ครับ เดินเข้ามาแบบกว้างๆเลยนะครับนี่ครับ ไว้สำหรับเก็บของนะฮะหรือไม่ก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ ไว้สำหรับถ้ามี จักรยานก็สามารถที่จะเก็บ ไว้ได้แบบสบายๆเลยนะครับนี่ครับ รีวิวบริเวณบริเวณหลังบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ ซี ดี เอช ห้าหกเจ็ดทับสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปเดินดู ภายในบ้านกันนะครับ ว่า มีส่วนไหนห้อง นอนเป็นอย่างไรห้องรับแขกอยู่ในส่วนไหนบ้างนะครับนี่ครับ สิ่งที่น่าประทับใจแล้วก็ชื่นชอบของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือมีพื้นที่หลังบ้านกว้างๆเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็มีหลังคา กันสาดด้านหน้า อย่างสวยงามเลยนะครับนี่ครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นในรูปเลยครับ หลังนี้เรามารีวิว บ้านที่ กำลังจะเสร็จนะครับ เดินเข้ามานะครับ เจอห้องโถงบริเวณด้าน ทางเข้าบ้านนะครับ ห้องโถงนะครับ ปึ๊บ ถัดเข้ามาฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ห้องโถงอีกห้องหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไว้สำหรับวางทีวีนะครับ มีปลั๊กสวิตช์ทีวีนะครับ ปลั๊ก ตำแหน่งที่จะวาง คอมแอร์นะครับ เข้ามาก็เจอฝ้าหลุม กว้างๆเลยนะครับ หลังนี้ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีนะครับห้อง นอนใหญ่นะครับ ห้องนอนนี้ อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับนี่ครับ ต้องบอกว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับบ้านหลังนี้เพิ่ง จะเสร็จนะครับ มีห้องน้ำรวมด้วยนะครับนี่ครับ มีห้องน้ำรวมใกล้เสร็จแล้วใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับหลังนี้ มีห้องนอนอีกห้องนึงนะครับตรงนี้ สองห้องนอนนะครับ หลังนี้หลังใหญ่มากนะครับ ไว้เป็นความส่วนตัวนะครับ เดินเข้ามาอีกฝั่งนึงนะฮะนี่ก็เป็นห้องครัวนะครับห้องครัว ทำไว้ให้ภายในบ้านนะครับ ครับก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็ล็อกไว้นะครับเพราะว่าเก็บของอยู่นะครับ ถัดมาปุ๊บก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับ ด้านหลังบ้านตามที่รีวิวก่อนหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะครับ ไฮไลท์ที่เด็ด หลังนี้นะครับ โครงการนี้มีแค่หลังเดียวที่เป็นบ้านหน้ากว้าง ขนาด หน้าที่ดินประมาณสิบหกเมตรนะครับหลังนี้ถือว่า ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับอย่างนี้ มารีวิวภาพรวมนะครับ ถ้าใครสนใจอยากรับชม บ้านจริงหลังนี้ก็เชิญได้นะครับ ไฮไลท์อีก พื้นที่หนึ่งนี่นะครับถนนหน้าบ้านกว้างๆเลยนะครับ ยิ่งใหญ่มากครับซอยนี้มีแค่ประมาณแปดหลังนะครับซอยนี้ครับ ต่อเติมให้ครบหลังนี้ ห้าหกเจ็ดทับสิบห้า นะครับ ฝากเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับหลังนี้หลังใหญ่ นะครับ รีวิวบ้านนะครับหลังนี้ ห้าหกเจ็ดทับสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับรีวิว พื้นที่รอบบ้านหลังนี้ ห้าหกเจ็ดทับสิบห้า นะครับสนใจยังไงก็ inbox สอบถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ